นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หัวใจซาตาน ตอนที่ 8 จะตบจะจูบอะไร คิดว่ากำลังอยู่ในยุคละครของคุณลุงพิสารอัครเสรณีหรือไง คุณัญญาต่อว่าเขายังเสียอารมณ์ ปล่อย คราวนี้เขายอมปล่อยจริงๆ ไม่เคยดูหรอก แค่เกิดทันช่วงที่บอยปกรณ์เป็นพระเอก แต่โชคร้ายที่ผมหล่อกว่า คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวถึงกับหน้าเหวอ นี่เขาเข้าข้างตัวเองแบบหน้าไม่อายเลยนะเนี่ย แต่ก็คร้านที่จะพูดจึงก้มลงเก็บหนังสือแล้วไปเสียจากตรงนั้น เขาก็แค่คนบ้าที่พยายามจะหาเรื่องเธอ ไม่ได้คิดว่าคนอย่างเขาจะหาเศษหาเลยกับเธอหรอก เมื่อเธอค้อนขวับเป็นครั้งสุดท้าย แล้วลงมาจึงเห็นปกรณ์ เธอยิ้มน่ารักให้ว่าที่สามีกอดแขนเขาไปที่ครัว คนที่ยืนมองอยู่ห่างๆจึงหนักไปทางหงุดหงิด ฤทธิดลหันกลับมาเข้าห้อง จึงเห็นวิษณุยิ้มมุมปากนิดๆ ทำไมวะ ผมเป็นคนบ้าครับ แต่ไม่ชอบตบจูบ วะ กวนประสาท ชายหนุ่มว่าลูกจ้างอย่างหงุดหงิด ก็คงไม่แปลก เพราะวิษณุทำงานกับชายหนุ่มมานาน นานพอจะรู้ว่าคนขรึมๆอย่างฤทธิดลไม่ค่อยแย่ใคร ยิ่งกับสาวๆ ยิ่งไม่เคยเด็ดขาด มีแต่ควงกันเข้าห้อง แล้วปล่อยให้ตนออกไปส่งสาวๆเมื่อเสร็จกิจ น้อยครั้งจะเห็นว่าเขาจะเล่นเอาล่อ เจ้าล่อเอาเถิดกับใคร ยิ่งเวลาทำงานยิ่งจริงจังจัด จนบางครั้งยังไม่มีใครเข้าหน้าติด ฤทธิดลเป็นคนที่ยิ้มน้อยยิ่งกว่าน้อย แบบที่เห็นอยู่นี่จึงไม่เคยคุ้นสำหรับตน แถมผู้หญิงคนนั้นยังมีศักดิ์เป็นว่าที่พี่สะใภ้ของเจ้านายของเขา แม้ว่าปกรณ์จะเป็นลูกติดแม่เลี้ยง วิษณุชื่นชมความสดใสน่ารักเรียบร้อยของคุณัญญา ผู้หญิงคนนี้เป็นคนสวยทั้งใบหน้าและจิตใจ ไม่ต้องเสแสร้ง แม้ไม่ได้สวยเฉียบเหมือนสาวๆที่เจ้านายของเขาควงมา แต่เมื่อได้ยิ่งเพ่งมองก็ยิ่งรู้สึกหลงรัก คงไม่แปลกที่คิดมีใจ ทว่าอีกฝ่ายก็มีเจ้าของหัวใจอยู่ก่อนแล้ว วิษณุอยู่ที่บ้านนี้มาเกือบสัปดาห์แล้ว จึงเห็นว่าทั้งปกรณ์และคุณัญญายิ้มให้กันด้วยรอยยิ้มแห่งความจริงใจและรักใคร่แบบให้เกียรติกันและกัน อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะถึง ฤกษ์แต่งงาน แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมนายจ้างของตนถึงคอยแต่จะหาเรื่อง แกล้งราวกับสนใจสาวจิตใจงามคนนี้ อย่าบอกนะ วิษณุแอบคิดชั่วร้ายว่าเจ้านายหนุ่มอาจถูกใจเธอ จะเป็นไปได้หรือ แอบหรี่มองเจ้านายหนุ่มที่ดูไม่ค่อยจะสบอารมณ์นัก เย็นวันนั้นปกรณ์มาส่งเธอที่คอนโดมิเนียมเช่นเคย เธอโบกมือลาชายหนุ่มก่อนจะหิ้วของที่ซื้อมาเพื่อขึ้นห้องพัก เธอได้พบกับผู้หญิงสวยโฉบเฉี่ยวคนหนึ่งบริเวณหน้าลิฟต์ แอบสังเกตผู้หญิงสวยเปรี้ยวจี๊ดแต่รูปร่างและส่วนสูงดูคล้ายคลึงกับเธอ ถึง ถ้าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นจะไม่ได้สวมเดรสสีแดงกับรองเท้าส้นสูงแบรนด์ราคาแพงสูงตั้ง3 นิ้วอย่างทึ่งๆด้วยสีเดียวกับเดรส อยู่ๆเจ้าหล่อนก็หันมายิ้มให้เธอ สวัสดี คุณอยู่ชั้นไหนน่ะ 30ค่ะ บอกอย่างอึกอักเพราะตกใจไม่คิดว่าคนสวยๆแบบนี้จะทักเธอ ที่แทบจะไม่มีอะไรโดดเด่น ว้าว เราอยู่ชั้นเดียวกันเลยค่ะ ฉันเบลค่ะ สาวเบลยื่นมือให้เธอ กวางค่ะ เธอเลือกที่จะบอกชื่อเล่น แล้วยื่นมือไปจับกับอีกฝ่ายเพราะไม่อยากเสียมารยาท นึกชื่นชมที่มือของเจ้าหล่อนนุ่มนิ่ม ชื่อน่ารักจัง อ้อ ลิฟต์มาพอดี เธอละสายตาจากสาวใบหน้าสวยโฉบเฉี่ยว ก่อนจะมองไปยังลิฟต์ที่เปิดประตู มีผู้ใช้ลิฟต์เดินออกมาประมาณ3 คน และเธอก็เข้าไป สนทนากับเพื่อนใหม่ที่รู้ว่าอีกฝ่ายเพิ่งย้ายเข้ามา และอยากมีเพื่อนใหม่บ้าง และเธอเห็นเป็นเรื่องดี จึงคุย เพื่อสานสัมพันธ์แต่ไม่ได้บอกเรื่องส่วนตัว แม้อีกฝ่ายจะบอกว่า เจ้าหล่อนอยู่ห้องตรงมุมทางเดิน ซึ่งห่างจากห้องของเธอไปไม่กี่ห้อง และต้องเดินผ่านห้องของเธอไปก่อน การพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี เมื่ออีกฝ่ายกลับไปยังห้องพักอย่างที่เธอบอก คุณัญญารอให้อีกฝ่ายเข้าห้อง โบกมือลาให้พอเป็นพิธี เธอจึงกดรหัสและแตะคีย์การ์ดเข้าห้องของตัวเองบ้าง วันนี้มีอะไรหลายอย่างให้ต้องคิด ความจริงเธอกำลังทำอะไรบางอย่างที่น้อยคนนักจะรู้ เธอเครียดอยู่พอตัว เมื่อเปิดโน้ตบุ๊กของตัวเอง หน้านิ่วคิ้วขมวดมองจอนั้นอย่างใช้ความคิด ก่อนที่เธอจะคว้าชุดว่ายน้ำทรงสปอร์ตออกมา และผ้าขนหนูใส่กระเป๋าผ้า พร้อมกับสบู่เหลวและอะไรจิปาถะ ก่อนจะลงไปที่ชั้นของสระว่ายน้ำที่เธอชอบเข้าไปใช้บริการสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง โดยเฉพาะเวลาที่เธอเครียดจัดๆ ชุดว่ายน้ำถูกเปลี่ยนในห้องล็อกเกอร์ของคอนโดมิเนียม ก่อนที่เธอจะออกมาวอร์มร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อก่อนจะสวมแว่นตากันคลอรีนและหมวกคลุมผม เธอโดดลงน้ำแบบง่ายๆ จงใจว่ายน้ำให้ร่างกายและหัวใจสูบฉีดเลือด ให้เหนื่อยขึ้นมาบ้าง ว่ายไปมา3รอบก็เกาะขอบสระว่ายน้ำ คุณัญญาจึงดึงแว่นตาขึ้นและลูบหน้า อ้าปากหอบเอาออกซิเจนเข้าปอด เธอลืมตามองจึงเห็นเบลในชุดบิกินี่สีดำดูเซ็กซี่ เธอไม่ได้แต่งหน้าแต่ยังดูเซ็กซี่โฉบเฉี่ยว อ้าว คุณนั่นเอง กวาง บังเอิญจัง สาวเซ็กซี่เอ่ยทักก่อนจะรวบผมยาวๆ พอๆกับผมของเธอ แล้วลงสระว่ายน้ำลงมาด้วยท่วงท่าที่งดงาม คุณสวยมาก เธอเอ่ยชมเมื่อเห็นเบลมาแตะขอบสระอยู่ข้างๆ แล้วคุณไม่สวยหรือไง เธอหัวเราะขันๆก่อนจะชี้ตัวเอง ฉันเนี่ยนะ คงเทียบอะไรกับคุณไม่ได้หรอกค่ะเบล เบลหัวเราะก่อนจะว่ายน้ำห่างออกไป และมองเธอใต้น้ำโผล่ขึ้นมาบอก หัดส่องกระจกซะบ้าง สาวน้อย เธอแค่หัวเราะรับมุกของเบล เพราะฝ่ายนั้นก็ว่ายน้ำกลับไปกลับมาไม่รู้กี่รอบ เพราะเธอเองก็ว่ายต่ออีกหลายรอบจนรู้สึก เหมือนความเหนื่อยจะทำให้ร่างกายทุกมัดของเธอ รู้สึกล้าแล้วจึงขึ้นจากสระ เธอจึงเห็นเบลไปนั่งอยู่ที่เตียงริมสระ ราวกับ นางแบบที่มีทีมตากล้องคอยจับตาดูอยู่เสมอ โอ้โห ต้องสวยเบอร์ไหนเนี่ย ถึงมีความมั่นใจขนาดนี้ หญิงสาวสุดเชยมองอีกฝ่ายอย่างชื่นชม เธอขึ้นจากน้ำแล้ว แล้วถอดแว่นถอดหมวกออก ทิ้งตัวลงบนเตียงอีก อีกตัวข้างๆสาวงาม อีกฝ่ายมองเธออย่างชื่นชมแม้ว่าเธอจะอยู่ในชุดว่ายน้ำแบบสปอร์ตที่ปกปิดขั้นสูงสุด สาวงามที่ต้องพึ่งเครื่องมือแพทย์ มองร่างงดงามอย่างอิจฉาตาร้อน สวรรค์ช่างสร้างคุณอัญญามาให้สวยอย่างครบครัน ไม่ต้องพึ่งเครื่องมือแพทย์ แต่เธอกลับเสียเงินตั้งหลายล้าน กว่าจะได้ใบหน้าและร่างกายที่งดงามเพียบพร้อม ต้องทำบุญขนาดไหนนะ ที่จะสวยแบบที่คุณอัญญาเป็น แต่เธอกลับมองตัวเองว่า ตัวของเธอ ตัวของคุณอัญญาไม่ได้สวยเพียบพร้อมอย่างที่เธอเป็น จบแล้วนะคะ หัวใจซาตานตอนที่ 8 ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มี รายได้นะคะ ได้มีเงินเดือนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ